ทีมงานไล่เป็ดนะครับ นู่นนะครับคอกเราอยู่ไกลมากเลยนู่นเลยนะครับนู่นนะกำลังไล่มานะครับ ไล่มาตามถนนนะครับ นี่นะครับไล่มาตามถนน กำลังไล่มานะครับ โอ้มาเจอหมาขวางทางอีก <laughs> อุปสรรคของการไล่เป็ดวันนี้คือหมาขวางทางนะครับนู่นมาไกลเลยนะครับ มาไกลเลยนะครับ มาวิ่งตามทางมาจะเข้าสวนแล้วเลยไปไปไป ไป หลบไปแล้วครับหมาหลบไปแล้ว ดูเป็ดมาจากไกลเลยนะครับลูกน้องไล่มาจากไกลมากเลยนะครับ นี่นะ ถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าทีมงานโอเคมากเลยนะ ให้กำลังใจมันนะครับชมมันเลยวันนี้นะ ดูนะมาจากไกลมากนะครับ ไล่มาตามถนนอย่างเดียวนะ ถือว่าสุดยอดเลยนะแบบนี้นะ กลัวจะลงนาเขาผมซูมเยอะนะผมซูมเยอะตอนนี้ไม่ได้ซูมแล้ว นี่นะ พอแล้วครับเร็วแล้วครับเร็วเร็วพอเร็ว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 พอแล้วไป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 เฮ้ย เฮ้ยลงดิลงดิ ไปไปเข้าไป เฮ้ยไป ลูกไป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 เร็วฮ้อนแล้วหิวน้ำแล้ว จับเอาไว้จับนุ่น ไปลูกไปไปหิวฮักแล้ว โอ้มีแห้งยางเลยนะ เหลือหลายปะ
ยังอยู่ยังลาย
ฮะ
อีกเดียว
เที่ยวเดียววะ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นบ่ได้ก็จับเอานะจับเอาน้องจับเอาไล่หมาออกไกลๆก่อน
ไม่ใช่ละหมา
แล้วปัญหาเกิดอีกขึ้นมันน่ะ ไล่เปียวนั่นขึ้นไปเปียวบันไดขึ้น สุดยอดนะครับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ ดูชี้ไหนเป็น FC จังหวัดใดนะ ไล่ไกลมากเลยเที่ยวนี้นะ ว้า ไกลนะครับไกลมากเลย